สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มแคนา
แค่ใจ คัชไล
บ้านรวย
บ้านรวย
หนูพิมพ์ดาเอี่ยมสะอาดค่ะ
หนูนันทิกากบทองค่ะ
หนูนรยาขัดศรีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอโครงงานที่มีชื่อว่า การศึกษาลักษณะทางพฤกษศาสตร์ และผลของสารสกัดชีวภาพจากแคนา ที่มีผลต่อการปรับปรุงคุณภาพของดิน การป้องกันกำจัดหนอนใยผัก และการเจริญเติบโตของผักคะน้าผักกาดและผักกวางตุ้งค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากผักทั้ง สาม ชนิดนี้เนี่ยเป็นผักที่เรานิยมบริโภคกันเป็นอย่างมากนะคะ แต่มักถูกรบกวนจากหนอนใยผักค่ะ เราจึงอยากจะหาวิธีที่สามารถป้องกันมันได้ค่ะ ก็เลยลองไปศึกษาค่ะ แล้วก็เห็นว่าแคนาเนี่ยเป็นพืชที่เราพบได้มากนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เราก็เลยลองเอามาทำเป็นสารสกัดเพื่อป้องกันหนอนใยผักค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของแคนาค่ะ สอง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการทดลองค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการศึกษาลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นแคนาค่ะ โดยการที่เราจะทำการสำรวจรอบๆต้นแคนาค่ะ ว่าแต่ละส่วนมีลักษณะเป็นยังไงค่ะ แล้วเราก็จะทำการบันทึกผลค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะทำการตรวจสอบพฤกษเคมีค่ะ โดยการที่เราจะนำแคนาทั้งห้าส่วนค่ะ ได้แก่ใบ ดอก กิ่ง ฝัก แล้วก็เมล็ดค่ะ เราจะนำมาปั่นค่ะ แล้วก็นำมาหมักกับน้ำ แล้วก็หมักกับเอทานอลค่ะ แล้วเราก็ทำการกรอง แล้วก็ระเหยแห้งค่ะ จะได้เป็นสารสกัดหยาบจากน้ำและเอทานอลค่ะ เราจะเอาตรงนี้ค่ะไปตรวจสอบพฤกษเคมีค่ะ การตรวจสอบพฤกษเคมีนะคะ เราจะตรวจสอบทั้งหมด เก้า กลุ่มค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการตรวจสอบคุณภาพของดินค่ะ โดยการที่เราจะเตรียมแปลงปลูกผักทั้งหมด หก แปลงค่ะ แล้วก็ทำการสุ่มตรวจค่า เอ็น พี เค ของดินในแต่ละแปลงค่ะ แล้วเราก็จะทำการเตรียมเมล็ดพันธุ์ค่ะ หว่านไปชนิดละ สอง แปลงค่ะ สาม แปลงแรกนะคะ เราจะลดด้วยน้ำเปล่าค่ะ ส่วน สาม แปลงหลังแล้วนะคะ เราจะลดด้วยสารสารสกัดชีวภาพผสมกับน้ำเปล่าค่ะ แล้วเราก็จะทำการปลูกให้ครบ หก สัปดาห์ค่ะ แล้วเราก็จะทำการสุ่มตรวจค่า เอ็น พี เค ของดินหลังการทดลองค่ะ แล้วเราก็ทำการตรวจสอบการเจริญเติบโตของพืชไปพร้อมกันเลยค่ะ โดยการที่เราจะทำการชั่งน้ำหนักสดนับจำนวนใบแล้วก็วัดส่วนสูงค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เราจะทำการศึกษาอัตราการป้องกันหนอนค่ะ โดยการที่เราจะนำหนอนมาเลี้ยงในจานเพาะเลี้ยงนะคะ จานแรกนะคะ เราจะให้หนอนกินผักกวางตุ้งจุ่มน้ำเปล่าค่ะ อีกจานหนึ่งนะคะ เราจะให้หนอนกินผักกวางตุ้งจุ่มสารสกัดชีวภาพค่ะ ปิดฝาไว้หนึ่งวันแล้วก็ดูอัตราการตายของหนอนค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เราจะทำการศึกษาอัตราการงอกของเมล็ดค่ะ โดยการที่เราจะเตรียมกล่องพลาสติกค่ะ แล้วก็ใส่กระดาษเพาะค่ะ แล้วก็พ่นน้ำให้ชุ่มค่ะ คีบเมล็ดผักลงไปวาง ปิดฝาไว้สามวันค่ะ แล้วก็ดูอัตราการงอกค่ะ แล้วเราก็ทำการทำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากการพ่นน้ำเปล่าเป็นการพ่นสารสกัดชีวภาพค่ะ แล้วก็ดูผลสรุปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูที่ส่วนผลสรุปค่ะ
ในส่วนของการสรุปผลการทดลองนะคะ หนึ่ง ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นแคนนานะคะ จะเห็นได้ว่าต้นแคนนามีขนาดเล็กถึงขนาดกลางค่ะ มีใบเป็นใบประกอบแบบหัวนกชั้นเดียวค่ะ ปลายคีบแหลม ดอกลักษณะเป็นดอกกระจับสั้นใหญ่รูปแตสีขาวค่ะ มีผลเป็นฝัก ลักษณะโค้งแบนเป็นเกลียวค่ะ สอง ผลที่ได้จากสารสกัดหยาบด้วยน้ำและเอทานอลนะคะ จะเห็นได้ว่าใบเป็นส่วนที่ให้ร้อยละผลผลิตมากที่สุดค่ะ สาม การตรวจสอบสารพฤกษเคมีเบื้องต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าสารพฤกษเคมีเบื้องต้นที่ได้จากน้ำแล้วก็เอทานอลนะคะ จะได้เหมือนกันค่ะ คือตรวจพบสารฟลาโวนอยด์ คูมาริน ซาโปนิน แทนนิน เทอร์ปินอยด์ สเตียรอยด์ แล้วก็คาร์ดิโอไกลโคไซด์ค่ะ สี่ ผลของสารสกัดชีวภาพจากใบของแคนาที่ผลต่อการปรับปรุงคุณภาพของดินค่ะ จะเห็นได้ว่าแปลงที่รดด้วยสารสกัดนะคะ จะมีประสิทธิภาพที่มากกว่าเดิมค่ะ ห้า ผลของสารสกัดชีวภาพจากใบของแคนาที่มีผลต่อการป้องกันและกำจัดหนอนใยผักค่ะ จะเห็นได้ว่าแปลงที่รดสารสกัดนะคะ หนอนใยผักมีการกัดกินผักทั้งสามชนิดน้อยลงค่ะ และมีอัตราการตายของหนอนใยผักในห้องปฏิบัติการทดลองด้วยค่ะ หก ผลของสารสกัดชีวภาพจากใบของแคนาที่ผลต่ออัตราการงอกของเมล็ดค่ะ จะเห็นได้ว่าแปลงที่รดด้วยน้ำเปล่านะคะ จะมีประสิทธิภาพมากกว่าแปลงที่รดด้วยสารสกัดค่ะ แล้วก็เจ็ดอย่างสุดท้ายนะคะ คือผลของสารสกัดชีวภาพจากใบของแคนาที่ผลต่อการเจริญเติบโตของผักทั้งสามชนิดค่ะ จะเห็นได้ว่าแปลงที่รดด้วยสารสกัดจะมีประสิทธิภาพคุณภาพที่มากกว่าแปลงที่รดด้วยน้ำเปล่าในทุกๆด้านค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เราขอฝากน้องแคนาแคร์ใจของเราไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าน้องเนี่ยเป็นพืชที่มีประโยชน์ในทุกทุกอย่างเลยนะคะ ก็ทั้งใบทั้งดอกแล้วก็ทั้งต้น ยังไงก็ขอฝากคณะกรรมการเอ็นดูแคนาของเราไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดโครงงานนี้ผ่านเข้ารอบก็เราจะพัฒนาให้ถึงที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ